คือมืดแท้ สวัสดีค่ะ อิหยัง อิหยัง
ไลฟ์สด ไลฟ์สดเนี่ย
โอ้ย ฟ้าเป็นตาย้านแท้
ฮะ
ฟ้าเป็นตาย้านแท้
ไลฟ์สด ไลฟ์สด
ได้อยู่
ได้แล้วบัดนี้
เธอถือซะ
แล้วเดี๋ยวก็สิสร้างเด้
เขาเอิ้นหม่องหยังอะ
หม่องนี่ล่ะ
มันบ่มีหม่องเอิ้น หม่องเรียกติว่า มันต้องเอิ้นหม่องหยังซี้แหม
ในเพจได้นี่ ในเพจบ่นี่
ไม่รู้ว่า โอเค
นี่ครับ พาพี่น้องมาเที่ยวครับ
แบบเย็นนะเธอ คือต้องแบบฟีลมาเที่ยวแบบธรรมชาติไหม
เย็นดีเนาะ
ค่ะทุกคน โคตรเย็นนะคะทุกคน
เย็นหายครับ
สบายค่ะ สดชื่นด้วย
ใช่
ไปละ
ไปพุ่นปะ ไปขี้ดินปะ นำทางไป
มานะคะทุกคน จะพาทัวร์นะคะ
ผู้บ่าวครับ ผู้บ่าว เออ รอเลยผู้บ่าว เดี๋ยวไปพุ่น
ถ่ายคลิปหรือเฮ็ด
ไลฟ์สด
ไลฟ์สด
ทัวร์ พาทัวร์ครับ
คนเบิ่งแล้วบ่
มีอยู่ ฮะ เนี่ย นั่งคนนี้ ได้บ่ ย่างไปก็สิปากแตกดิน โอ้ย เพิ่นน่ะ
ระวังมือเด้อ
ฟ้าแลบครับ ฟ้าแลบ สวัสดีบ่าวบอมด้วยนะฮะ เบิ่งสถานที่มาซอยจุ มื้อหน้าว่าสิมาซอยจุใส่บ่าวบอม มันอยู่นี่ซะ อยู่นี่ซะ อยู่นี่ดีกว่า เจ้าของถิ่นมาแล้ว
เขาลงมา
อยู่นี่ซะ มันมีเจ้าของถิ่นอยู่ เออ มันขุดเป็นฮูไว้ฮูอยู่
เขาไปมุดเนี่ย
บัดงัวไปอยู่ทาง
เดี๋ยวซอยอยู่ห้องเฮาดีกว่า เดี๋ยวมันกัด
หมาเขาก็มาโปดไว้หลายอันโพ
ไปให้อาหารหมาเฮา เห็นอยู่
เห็น โอ้ยเนาะ
ยกหินได้อยู่
ได้
ยกหนัก ล้มนี่เจ็บเลย คันล้ม
สิโกง เนี่ยเขาเล่นกับมือด้วยวะ
เนี่ยย่างไปสุดแล้วปะวะ เอาย่างไปไป ย่างไปไป ย่างออกกำลังกาย ออกกำลังกายไป ย่างไป
ถ้าออกกำลังกาย ถ้าบ่เป็นสิเดียว
ย่างหัดย่างไง ย่างดูดู
โอ้ คนย่างอยู่ดูบอกอีกคนนึง
มาก็ย่างอยู่เนาะ สิเฮ็ดก่อสร้าง มันจักนำเพิ่นนี่แหล้ว
แบบไม่เห็นยางมาต่อยอยู่
ใหญ่ดีหน่อยหินหัน มันจะฟาดหัวคนแตกดีวะ
ให้เขาฝาก
หัวเธอว่างอยู่ปะ หัวเธอว่างปะ <laughs>
นี่ว่าง
อ๋อ
หมายก็ขึ้นมาแล้ว เพื่อดอกรักอ่ะ
ใช่ ไม่แน่เห็นปะ เออ
ทางลงมันต่ำกว่าทางนั้นดิ
อืม
ทางย่างไก่อะ
งานซื้อกับเมื่อยเนาะ
โอ้ไม่กับใครก็นอนเล่นอยู่ ไม่กับใครก็นั่ง
บรรยากาศธรรมชาตินะฮะ
ธรรมชาติลงโทษเหรอคะ
ลบ
ปานถ่าย MV
เอามันแบบ วิวมันหายไง
แต่นั้นมันถ่าย MV ดีเนาะ
เออ พอแบบนี้พอแบบบรรยากาศที่จะถามมาถ่ายยามแดดร้อนนะ
มันเป็นใจเนาะมื้อนี้บ่แดด ใกล้อยู่ถ้าแดดเมื่อได้
แดดไปหาปลาแล้ว
ถ้าแดดเมื่อได้เว้นแล้ว
วิวประมาณ4-5 โมงก็5 โมงแลงนี่วิวงาม ถ่ายรูปก็งาม แสงมันให้นำ
อยากถ่ายมาถ่ายรูปมาถ่ายเด้อครับเด้อ
เขาเอิ้นว่าหม้องหยังวะ
ฮะหม้องนี้ล่ะ <laughs>
มันซ่อนเข้ามาหม้องนี้แล้วเพิ่นเด้
หม้องนี้ล่ะ
หม้องนี้แหละ หม้องนี้แล้วคือหม้องใด
หน้าตากล้องเป็นแบบนี้
เนาะก็เห็นหน้าตากล้องนี้
ฮะ
เอาบ่
เออเอาแต่วิว
ตากล้องมันอันนี้โพดเอ๊ะ ถ่ายวิวให้เบิ่งไว้ถ่ายหน้าตากล้องให้เบิ่งได้เห็น
บ่เบี้ยวบ่
เห็นนกว่าพู้นเทิงฟ้าโอ้แสบตา
หมากัดกัน
ใช่ ลุ่ม
จักมันมุดไปไสบุ
มีแต่ขี้ดิน เดี๋ยวขี้ดินได้หมดบ่
ผู้ใดสิลงไป
ขี้ดินทรายอยู่ไส คือเห็นอยู่ไสวะ
อยู่หั้น
มันอยู่ทางพุ้นก็มีดินทรายน่ะ
เจ้าถิ่นเธอ
เออ นี่เด้ดิน <laughs> บ่แนมไปไกลเนาะกูก็ได้
ก็เจ้าถิ่นอยู่ไง
ใช่เจ้าถิ่น
ไม้ไป
มันก็ เออ แล่นติแล้ว อยู่มันกัดเฮ็ดหยังก็แล่น
กะขาคนยาวแม่สู
มันขึ้นนี่ มันขึ้นนี่ได้บ่ฮึ
ได้อยู่ มาหาเขาเห็นอยู่พุ่น
มันก็แล่นเหนือขึ้นมาได้
โอ้ เขาฉลาดเกินว่าห้องหุ่นเธอ
ปิดคลิปแหน่ ปิดคลิปแหน่
โอ้ยนะ โอ้ย อย่าไก่แล้วนะอ้วน ว่าจะได้
เอา โอ้ย น้องหมูได้ปิดคลิป เอาละครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ มาถ่ายเบิ่งพี่น้องเบิ่งวิวบรรยากาศซื่อครับ คลิปหน้าอยู่หม่องใดจั่งติดตามกันใหม่ครับ คลิปนี้พอแค่นี้ละครับ